บุญนะครับนะแล้วก็เพื่อนๆที่ YouTube ด้วยหรือเลมอนด้วยนะครับในแอปพลิเคชันผมจะบอกถึงภัยอันตรายของไอ้พวกกลุ่มก่อการร้ายแบ่งแยกดินแดนนะที่ใช้แร่จะเป็นแร่ ทางการล่อฟ้าหรือฟ้าผ่าแร่ล่อฟ้าผ่าต่างๆนานาตามป่าตามเขาที่มันไปขุดเจาะมาเขาแร่ฟ้าผ่า หรือตัวดึงดูดกระแสไฟฟ้าอย่างแรงนะครับนะมาผสมในเสื้อผ้าผู้คน ทั้งหมดที่มันจะเล่นงานนะครับนะกระจายเต็มพื้นที่ไปหมด ถ้าไปมันผ่าน การผลิตกระแสไฟฟ้าทดแทนที่เขาเจาะจงให้มันต้องผ่านจุดนั้น ก็ตายครับนะมันมีตัวดึงดูดกระแสไฟฟ้าอยู่ในตัวในเสื้อผ้าในยางยืดผมยกตัวอย่างให้ดูอย่างขอบตู้เย็นที่มียางยืดดีครับตามมาดู นี่เลย ยางยืดตู้เย็นมันอยู่ข้างใน นี่นะครับนี่ข้างในตู้เย็นดึงมาปุ๊บ เป็นยางนี้นิ่มๆเลยนี่ไม่ติดได้เลยเนี่ย นี่อ่อนนุ่มเลยนี่อ่อนนุ่มเลยนี่ของตู้เย็นนะครับนะ เพราะฉะนั้นส่วนผสมในเสื้อผ้ามันจะเป็น ปกเสื้อ ยางยืดกางเกง รองเท้าถุงเท้าที่นอนหมอนมุ้งเครื่องนุ่งห่มต่างๆอันตรายครับหาผู้ผลิตให้เจอนะครับนะว่าใครเอาส่วนผสมประเภทนี้เอามาใช้นอกจากเอามาใส่บดกับแม่เหล็กเพื่อเป็นยางยืดในการยึดติดประตูตู้เย็นหรือตู้แช่ของคุณนะครับนะไม่งั้นหาตัวผู้ร้ายไม่เจอหรอกครับตายแบบว่า ภัยธรรมชาติทั้งนั้นโรคประจำตัวทั้งนั้นเหมือนไม่ใช่แล้วพี่ขอบคุณครับ